ครับผมคือจริงๆเรื่องของบริจาคเนี่ยผมได้ชี้แจงนะเป็นทางการเลยโดยกองทัพบกว่าจริงๆเราไม่ได้ขาดแคลนเลยนะครับ เพียงแต่ว่า ไม่ได้ขาดแคลนจริงๆและยังบอกด้วยซ้ำว่าถ้าอะไรที่คิดว่าเราต้องการจริงๆอะนะมันอาจจะ เราถึง จะบอกไปอีกทีหนึ่งซึ่งเรายังไม่เคยบอกนะครับว่ามันอาจจะมีเรื่องของเล็กๆน้อยๆมันอาจจะเป็นลักษณะของ ยากันยุงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลักษณะของเสื้อเกราะจริงๆอะผมเรียนอย่างนี้ว่าผมจริงๆอะไม่อยากจะไปเบรกไม่อยากจะไปทำร้ายความรู้สึกผู้ที่หวังดีเท่านั้นเองนะครับแต่จริงๆแล้ว โดยทั่วไปเนี่ยเราไม่สามารถใช้ได้เสื้อเกราะแบบอื่นนะครับต้องอยู่ในมาตรฐานที่ทางราชการใช้จริงๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปบอกหรอกว่าแบบนั้นแบบนี้เนี่ยพอเราเห็นแล้วเราจะบอกว่าอย่าทำเลย มันต้องมีรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ทางอาวุธจริงๆอะนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ย ที่ให้มาเนี่ยผมเองยังไม่ได้เห็นนะแต่ผมเห็นผ่านสื่อเฉยๆว่ามีคนพยายามอยากจะให้แต่จริงๆแล้วเนี่ย ให้ไปเราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับไปเราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับไปเราก็ ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับแล้วก็เรื่องคือถ้าเรื่องยุทธภัณฑ์เนี่ยจริงๆกองทัพบกไม่ได้ขาดแคลนแน่นอนนะครับเรื่องยุทธภัณฑ์เนี่ยจริงๆกองทัพบกไม่ได้ขาดแคลนแน่นอนนะครับเรื่องยุทธภัณฑ์เนี่ยจริงๆกองทัพบกไม่ได้ขาดแคลนแน่นอนนะครับโดยประเทศไทยไม่ได้ขาดเพราะว่า เรา เขาเรียกอะไรมันอยู่ในระบบของกองทัพอยู่แล้วประเทศไทยไม่ได้ขาดเพราะว่าอยู่ในระบบของกองทัพอยู่แล้วประเทศไทยไม่ได้ขาดเพราะว่าอยู่ในระบบของกองทัพอยู่แล้วประเทศไทยไม่ได้ขาดเพราะว่าอยู่ในระบบของกองทัพอยู่แล้วประเทศไทยไม่ได้ขาดเพราะว่าอยู่ในระบบของกองทัพอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนอกเหนือจากอย่างเช่นแต่ก่อนเคยมีขอยางขออะไรพวกนั้นนะมันไม่ได้อยู่ในระบบของกองทัพเท่านั้นเองแล้ว มันต้องการจะนำมาแก้ปัญหาชั่วคราวสำหรับบางหน่วยเท่านั้นนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยก็เลยไม่มีขอรับแล้วผมยังไม่ได้เคยบอกว่าอยากจะได้อะไรนอกจากตอนนั้นมีลวดหนามอยู่ทีหนึ่งที่ในระบบเนี่ยไม่สามารถทำได้ทันและเราต้องการรักษาความปลอดภัยให้กำลังพลก่อนมีลวดหนามอันเดียวเท่านั้นเองครับ ที่เราบอกไปนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเสื้อเกราะเนี่ยจะได้เรียนอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้ขอแน่ๆสำหรับเสื้อเกราะเนี่ยจะได้เรียนอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้ขอแน่ๆสำหรับเสื้อเกราะเนี่ยจะได้เรียนอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้ขอแน่ๆสำหรับเสื้อเกราะเนี่ยจะได้เรียนอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้ขอแน่ๆนะครับแล้วก็ผมยังไม่เห็นว่ามีไหนได้รับไปจริงนะครับผมยังไม่เห็นว่ามีไหนได้รับไปจริงนะครับได้ยินจากข่าวที่ไม่เป็นทางการอยู่แล้วว่ากองทัพอาจจะเอาไปใช้ไม่ได้หรอกผมยังไม่เห็นว่ามีไหนได้รับไปจริงนะครับได้ยินจากข่าวที่ไม่เป็นทางการอยู่แล้วว่ากองทัพอาจจะเอาไปใช้ไม่ได้หรอกนะครับครับผม